สวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ สมบัติมีค่าของคุณ แต่คุณหาค่าของมันไม่ได้ อย่างช้อนเนี่ยนะ อยู่บ้านใครมีค่าบ้านนั้น ก็คือบ้านนั้นสามารถใช้ได้ทุกคน ไม่ว่าจะเป็นลูกเล็กเด็กแดงใช้ได้หมด แต่ถ้าของอย่างเงี้ย อยู่ที่บ้านคุณน่ะ คุณห่วงแหน ถ้ารู้ว่าบุคคลที่เอาไปแล้วทำประโยชน์ได้ และสร้างมูลค่ากับมันได้ คุณจะห่วงแหนมาก จะไปแตะต้องของของคุณไม่ได้เลย ก็เหมือนพวกนี้ ผมไปถามซื้อบอกว่ามีโทรศัพท์เก่าๆไหม ผมขอซื้อเครื่องละ30-40หน่อย เขาบอกไม่ขายหรอกจะเก็บไว้ ผมก็ไม่เข้าใจว่า คุณจะเก็บไว้เพื่ออะไร เพราะคุณทำอะไรกับมันไม่ได้เลย คุณไม่รู้เรื่องด้วยซ้ำว่าในนี้คืออะไร คุณก็ไม่ขาย คุณก็บอกว่ามันเป็นของมีค่า ผมก็ไม่รู้ว่าค่าแล้วมันอยู่ตรงไหนของคุณ เพราะมันพังหมดแล้วอะมันใช้ไม่ได้แล้วอะเนี่ย มันใช้ไม่ได้แล้วเนี่ย คุณก็ยังบอกมีค่า ผมก็ไม่รู้ว่าค่าอยู่ตรงไหน ผมอะรู้เรื่องพวกนี้ แต่คุณไม่รู้ คุณก็ไม่เข้าใจของมัน ผมเอามาโทรศัพท์รุ่นเก่า ที่เขาตามซื้อกันน่ะ คือรุ่นเก่า เพราะรุ่นเก่าจะมีแร่ทองที่เขาฉาบไว้บางๆเนี่ย เยอะแยะเลยนะครับ เยอะแยะเลย เนี่ยเป็นโทรศัพท์กดปุ่มรุ่นเก่า จะมีทองฉาบอยู่เยอะแยะเลยนะฮะผลที่ตามมาก็คือว่าคุณต้องรู้วิธีเอามันออกมา แต่คุณจะเอามันออกยังไงอะคุณไม่รู้กรรมวิธี เพราะคุณไม่เคยทำกิจการพวกนี้มาก่อน ผมรู้ เพราะผมเคยอยู่ร้านทองมาก่อน ผมเคยทำทองมาก่อน เพราะฉะนั้นบางคนนะมีทองอะคิดว่าทองมีค่า แต่ในสายตาผมมันไม่มีค่าหรอก เพราะว่าผมหาได้ ผมทำได้ โดยที่ผมไม่ต้องเข้าไปในร้านทองด้วยนะครับ ผมก็เลยมีความรู้สึกว่าเฉยๆเหมือนคนขายก๋วยเตี๋ยวอะเขาขายก๋วยเตี๋ยวทุกวัน เขาก็ไม่ได้คิดอะไร เขาก็ขายก็คือขายก๋วยเตี๋ยว แต่คนซื้อก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวชามนี้มีค่า เพราะอยากกินก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวที่ตั้งอยู่ตรงนั้นที่เจ้าของขายรู้สึกมีค่านะฮะ มีค่ามาก เพราะอยากจะกิน ไม่ใช่เจ้าของ แต่ร้านขายก๋วยเตี๋ยวบอกทำสักชามไปเทให้หมาแดกก็ได้ เขาไม่มีค่าไง เขาทำอยู่ประจำผมก็เหมือนกัน ผมเจอของพวกนี้ผมก็ซื้อมา ของพวกเนี้ย มันเป็นขยะอยู่ในบ้านคนที่คนไม่สามารถที่จะเอาไปทำอะไรได้เพราะคุณไม่มีความรู้ที่จะ ทำมันออกมาได้ นะ ผมเองอ่ะผมก็ตามหาอย่างเงี้ย ของแบบเนี้ยเนี่ย นะฮะ คุณเอามันออกมาไม่ได้อ่ะคุณทำไงอ่ะ คุณรู้คุณมี แต่คุณเอาดูดมันออกมาไม่ได้แล้วคุณก็เอามาจับให้มันเป็นก้อน ไม่ได้ นะฮะจับให้มันเป็นก้อนอ่ะคุณทำไม่ได้ เพราะคุณไม่มีความรู้ว่าคุณจะใช้เคมีอะไรบ้าง นะฮะผมไปหาซื้อ พอมีปั๊บบอกไม่ขาย จะถามผมเอาไปทำอะไรบอกผมไปรื้อเอาทอง เขาบอก ไม่ขาย เก็บไว้ก็เก็บไว้อยู่อย่างนั้นเพราะคุณทำอะไรไม่ได้ คุณไม่มีความรู้ที่จะทำแล้วก็โทรศัพท์รุ่นใหม่นะครับในปัจจุบันเนี่ยผมถามว่าผมอยากได้ไหมผมไม่อยากได้เลย ถามซื้อนะผมเฉยๆชิบ ถามว่ามันไม่มีอะไรแล้วครับในปัจจุบันนี้ คำว่าแร่ทองอ่ะมันหมดเวลาแล้ว นะฮะจากรถมอเตอร์ไซค์รุ่นเก่าเป็นรถมอเตอร์ไซค์ระบบไฟฟ้า ทำเป็นระบบไฟฟ้าวิ่งกันทุกวันจากรถยนต์เติมน้ำมันเป็นแบตเตอรี่ในแบตเตอรี่ในเทียม นะนิเทียม ก็เปลี่ยนแปลงจากน้ำมันเป็นระบบไฟฟ้า โทรศัพท์ก็เหมือนกันสมัยก่อนทำใหม่ๆอาจจะใช้ สายทองมาทำเพราะกลัวว่าโดนความชื้นแล้วมันจะเป็นสนิมเขียวทำให้โทรศัพท์ราคาเครื่องเป็นหมื่นใช้ไม่ได้ ก็เลยหุ้มด้วยทองเยอะเพราะทองนี้มันไม่เป็นสนิมเขียวคือมันไม่เป็นสนิมเหมือนกับทองเหลืองทองแดงไงเขาเลยมาใช้เยอะแต่ปัจจุบันวิวัฒนาการความคิดทำแล้วเป็นผลสำเร็จมากก็ไม่มีแล้ว เป็นสแตนเลสดีบุกโลบิเนียมเงิน ทองแทบไม่มีแล้วระบบ touch screen เขี่ย แบบพวกเนี้ย ถามว่าผมอยากได้ไหมในปัจจุบันไม่อยากสนใจเลย ผมสนใจตัวนี้มากกว่าระบบคอมพิวเตอร์ เนี่ยผมตามหาระบบคอมพิวเตอร์เพราะระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยสามารถเอามาสกัดได้เลย นะครับมันมีอยู่จริงแล้วมีหนาด้วยนะยังไม่เปลี่ยนแปลง เนื้อเงินก็ยังมีอยู่เนี่ยพวกเนี้ย มีกระแสเงินอยู่ เนื้อเงินที่เรามาทำเครื่องเงินกันนะ แต่ในปัจจุบันเนี้ยมันก็มีคนที่ทำอาชีพเนี้ยแล้วปิดบังอะเยอะ นะครับทำอาชีพเนี้ยไม่ใช่น้อยนะเยอะนะ ตามร้านของเก่ามีคนแวะเวียนไปซื้อบ่อขยะมีคนแวะเวียนไปซื้อ ตาม ธุรกิจเล่นเกมคอมอะไรมีคนแวะเวียนไปซื้อตามสำนักงานใหญ่ๆมีคนแวะเวียนไปซื้อเพื่อไปหาอะไร ของอิเล็กทรอนิกส์เกี่ยวกับพวกคอมพิวเตอร์มันจะมีอยู่แต่ในอนาคตต่อไปก็คงจะจืดจางแล้วแหละ เพราะว่าขาเนี่ยผมเคยซื้อรุ่นแรกๆอ่ะมันจะเป็นขาที่ใหญ่กว่านี้ นะฮะหนากว่านี้นี่เดี๋ยวนี้เส้นเล็กบาง นะฮะพอถูกน้ำกรดกัดแล้วก็จะแย่ลงเหลือหน่อยเดียว นะฮะ อันนี้มาเล่าสู่กันฟังนี่คือหมายความว่า ขยะอยู่ในบ้านท่านนะถ้าท่านไม่มี ความรู้อะไรมันก็ทำประโยชน์อะไรไม่ได้หรอกครับ เอามาคุณก็ถือไว้งั้นให้รกบ้านด้วยแล้วโดยเฉพาะตัวแสบของมันก็คือตัวนี้ครับ ไปไหนแล้วเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าเป็นตัวแสบยังไงนี่ครับ ตัวนี้แหละครับ ตัวทำลายเลยครับเมื่อถึงเวลามันบวมนะครับ มันจะมีไอออกมาเรื่อยๆแล้วคุณสูดดมบ่อยๆนะครับมะเร็งฉะ นี่มันยังไม่บวมนะครับ ถ้ามันบวมขึ้นเมื่อไหร่ต้องเอาไปฝังฮะ ขุดหลุมฝังนะครับเผาไฟไม่ได้นะครับ เป็นมลพิษที่รุนแรงนะครับเพราะมันมีน้ำกรดมีตัวหลายอย่างอยู่ในนี้ นะฮะมีรายการใน YouTube เขาทดลองแล้วเขา เหล็กเสียบแล้วเกิดไฟลุกอะไรต่ออะไรนั่นคือระบบแบตนี่ก็เช่นกัน ตัวแสบเลยครับ ถ้าเอาไปใส่ในเตาระเบิดเลยนะครับ เตาแตกเลยนะฮะหม้อกระเด็นกระดอนเลย นะครับเพราะพวกนี้เป็นตัวพิษตัวอันตรายยิ่งกว่าเครื่องพวกนี้ เครื่องพวกนี้ไม่มีอะไรโทรศัพท์ของคุณน่ะหนาๆที่คุณเอามาถือกันเครื่องใหญ่ๆมาเคลียร์ขอโทษทีครับมีอิเล็กทรอนิกส์อยู่แค่นี้แหละครับเนี่ย ที่เหลือนั่นเป็นแบตเตอรี่ทั้งหมดเลยครับหนักอึ้งเลยเนี่ยครับ แบตเตอรี่ใหญ่ๆเนี่ยเป็นความรู้ครับเนี่ย ที่มันหนักก็มันหนักแบตเตอรี่ครับแบตเตอรี่ที่มันกลับมากับเครื่องหนักเพราะแบตเตอรี่ตัวมันมีอยู่แค่นี้แหละครับ นะฮะ สิ่งเนี้ยเมื่อคุณใช้หมดอายุ มันไม่มีความสำคัญมากมายเท่ากับสิ่งนี้หรอกครับเพราะสิ่งนี้คุณใช้ยันวันตาย นะครับอยู่ที่ไหนก็สำคัญมีค่า กินข้าวได้แต่เนี้ยพอพังแล้วก็พังเลยเป็นขยะอยู่ในบ้านไม่มีประโยชน์ถ้าไม่จำเป็นถ่ายทิ้งได้ก็ทิ้งไปเถอะครับไม่จำเป็นจะต้องมาให้ผมหรอก หรือว่าที่ไหนเขารับซื้อก็ขายไปเถอะครับมันไม่มีประโยชน์หรอกครับเพราะคนซื้อไปถ้าไม่มีความรู้ในการดูดการทำการหลอมการสกัดก็ไม่มีประโยชน์อะไรครับ เพราะคุณทำอะไรไม่ได้เพราะตัวเนี้ยมันตัวอันตรายในบ้านในเรือนครับเนี่ย นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านได้ชมแล้วได้ความรู้ร่วมกันสนุกไปด้วยกันมีความสุขไปด้วยกันสวัสดีครับอย่าเจ็บอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนจนกว่าใครให้มีกินมีใช้ทั่วๆทุกๆคนนะครับสวัสดีครับ